เราจะมารีวิวกระเป๋าคาดเอวคาดอกทรงคาราบาวเล็ก เป็นหนังจระเข้แท้ทั้งใบนะครับ แบบหกช่องซิป ช่องด้านหน้านี้สามารถใส่โทรศัพท์ได้ทุกรุ่นนะครับ ช่องเล็กตรงนี้สามารถใส่ของกระจุกกระจิกได้ ใช้งานได้จริงทุกช่องนะครับ ด้านหลังจะมีซิปอีกหนึ่งช่องซิปนะครับ ใส่ของได้จุใจ ด้านในกระเป๋าของเราทุกใบจะซับด้วยหนังแท้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังแท้เป็นหนังวัว ในการใช้ซับใน หุ้นขอบตามรอยเย็บเรียบร้อย เป็นหนังจระเข้แท้ทั้งใบนะครับ ด้านหน้าติดโหนก ใบนี้จะเป็นสีดำ และเราก็ยังมีสีน้ำตาล ซึ่งเอกลักษณ์ของแต่ละใบจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างใบดำใบนี้ สันฝาปิดจะติดโหนกด้านหลัง ติดสันหลังปลายหางของจระเข้มาด้วยนะครับ เป็นแบบหนังต่อนะครับ หนังจระเข้แท้ทั้งใบซับในหนังแท้อีกชั้นหนึ่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ จากช่างผู้ผลิตเองโดยตรง ขอบคุณครับ